ครับ <coughs> ครับผม สำหรับแบบฝึกข้อที่2นะครับมาดูแนวคิดกันนะว่าแนวคิดเป็นอย่างไรนะฮะไปดูโจทย์กันเลยนะครับ ถ้าต้องการให้น้ำพุ่งออกจากปลายท่อ B ด้วยความเร็ว 20 เมตรต่อวินาที จงหาความเร็วที่จุด A เป็นเท่าใดกำหนดให้เส้นผ่าศูนย์กลางของ A และ B เป็น4 เซนติเมตรและ2 เซนติเมตรตามลำดับ เรื่องอะไร เรื่องอัตราการไหลนั่นเองนะครับ เรื่องอัตราการไหลใช่ไหม มันมองไม่เห็นภาพเราก็วาดรูปสักหน่อยแล้วกันเนาะ ท่อ A ใช่ไหมครับ เห็นไหมเส้นผ่าศูนย์กลาง A และ B เป็น 4 และ 2 ก็แสดงว่าตอนแรกมาเป็นไงฮะใหญ่ครับ แล้วก็กลายมาเป็นท่ออะไรท่อเล็กครับอ่ะโอเค หลังจากนั้นเป็นไงครับน้ำก็พุ่งออกเนี่ยชุดออกอย่างเงี้ยนะ ทีนี้กลายเป็นว่าบริเวณนี้คือตำแหน่งอะไรครับ ตำแหน่งนี้คือเป็นตำแหน่งอะไรตำแหน่ง A ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งอะไร ตำแหน่ง B และ A กับ B มีอะไรครับจากเงื่อนไขของโจทย์ A กับ B มีอะไรครับ A กับ B มีอะไรน้ำพุ่งออกตรงนี้นะมีความเร็ว เท่าไหร่20 เมตรต่อวินาทีตรงนี้เป็นความเร็วตำแหน่ง B เพราะฉะนั้นเป็นความเร็วที่เกิดขึ้นครั้งหลังใช่ไหมครับเลยกลายเป็น V อะไรครับ V2 เนาะ เพราะฉะนั้น B นะ เพราะฉะนั้นก็คือใช้หลักการอัตราการไหลอัตราการไหลจำความสัมพันธ์ได้ไหมคืออะไรครับ A1 V1 เท่ากับ A2 V2 นั่นเอง นะ A คือพื้นที่ตอนแรก ใช่ไหมครับพื้นที่ตอนแรกก็คือ ในเมื่อมันเป็นท่อน่าจะเป็นท่อทรงกระบอกนะพื้นที่มันต้องเป็นพื้นที่วงกลมอะเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ A ก็คืออะไรครับ A ก็คือ pi r ยกกำลังสอง ถ้าเป็นตำแหน่งแรกตรงนี้ก็ต้องถ้าเป็น A 1ก็เป็น R 1ใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็น A 2ก็ต้องกลายเป็น A อะไร A 2ก็ต้องเป็น pi r 2ยกกำลัง2นั่นเองเราก็แทนค่าเข้าไปเลยนะครับ A 1คือเท่าไหร่นะ pi r 1ยกกำลัง2คูณด้วยอะไรครับวงเล็บนิดหนึ่งกลัวมัน งง อัตราเร็ว v 1เนาะยังไม่แทนค่า ส่วนตัวนี้ก็เป็นอะไร a 2ก็ pi r 2ยกกำลัง2คูณด้วยอัตราเร็วตรงตำแหน่งที่เท่าไหร่ ที่2นั่นเองเนาะ นะครับโอเคแล้วเงื่อนไขบอกว่าโจทย์ต้องการหาความเร็ว ของน้ำนะที่ตำแหน่งอะไรที่ตำแหน่ง A เพราะฉะนั้นโจทย์ถามหาอะไร V1 นั่นเองนะครับถามหา V1 ตัวที่ตัดกันได้น่าจะเป็นตัวพายใช่ไหมครับพายตัดพายนะ R1 ก็คือตำแหน่ง A มีรัศมี เท่าไหร่เส้นผ่าศูนย์กลางสีรัศมีก็ต้องกี่เซนครับ2เซนเพราะฉะนั้น เราก็แทนค่าได้เลยได้2เซนติคูณ10กำลังเท่าไหร่ ลบ 2ทั้งหมดยกกำลังอะไรครับเห็นไหมฮะ ทั้งหมดยกกำลัง2คูณด้วย v อะไร v 1ส่วนซีกนี้ก็เป็น2เซนติเมตรรัศมีก็1เซนติเมตรก็กลายเป็น1คูณ10เซนติใช่ไหม ลบ2ทั้งหมดยกกำลังอะไรอยู่กำลัง2นี่คือ r 2คูณด้วย v 2 v 2เท่าไหร่ครับน้ำพุ่งออก20เมตรครับ ชึบ2 2เป็นเท่าไหร่2 2เป็น4เทเข้ามา2 2เป็นลบเท่าไหร่ลบ4คูณ v อะไร v 1อยู่นะครับ สิ่งนี้ได้อะไรครับ1คูณ10กำลังเท่าไหร่ครับ ลบเท่าไหร่เหมือนกันลบ4คูณด้วยเลขอะไรฮะ20อ้าวละ ทีนี้สังเกตเห็นว่า10ลบ4กับ10ลบ4มันเป็นคูณหมดเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้ตัดตัวนี้ได้โอเคนะ เพราะฉะนั้นคำตอบนะครับ v 1ก็ย่อมได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ20เนาะย้ายไปหารด้วย4กลายเป็น20หารด้วยเท่าไหร่4ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบเท่าไหร่20หาร4 4 5เป็นอะไร5เมตรต่อ วินาทีนะครับนี่คืออัตราเร็ว ของ น้ำณตำแหน่งอะไรครับตำแหน่ง A นั่นเองนะครับ